ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราในเกม A Way Out นะครับ อยู่ผมมอสเจ้าเก่าเจ้าเดิมมอสเซเลล่า กับเพื่อนผมอีกคนก็คือเหมาซ่ากัน
ดูถวยครับ
<laughs> วันนี้เราจะเป็น คู่หู แดน
Hey, Vincent,
แดนคุกเขาเรียกแดนอะไรวะ
ในคุกเหรอ ในคุกก็ไม่รู้อะแดนสี่
แดนแดน
แดน
แดนแดน
ซัวลิงครับ แดนซัวลิง
แดนสลง
ซิงโก
สุลิง
ซูลิงซูลิงซิงโก
เดี๋ยวมึงหลงติ่ง
แล้วก็วันนี้ก็เราเล่นกับมอสนะครับเซเลล่านะแน่นอนว่า ทำการเลือกตัวละครกันตัวละครหลักๆก็จะมี2ตัวนะที่เราเห็นก็จะมีลีโอคารูโซกับวินเซนต์มอเรติก็ด้วยอะไรก็ตามแต่ แต่ละคนก็จะมี เป้าหมายแล้วก็มีตัวของความกระทำผิดที่ทำถึงได้มาเจอกันเอาล่ะวันนี้เนื่องจากเล่นเป็น remote play เนาะตัวของผมมีเกมก็แชร์ซึ่งเกมเนี้ยมันเล่น remote play ได้ มัน remote play เล่นกับเพื่อนได้โดยที่เรามีเกมแค่คนเดียว มันทำให้เราได้สนุกกับ พวก เพื่อนได้โดยที่เราแค่ซื้อแค่คนเดียวนั้นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะ เลือกตัวเดี๋ยวจะให้มอสเลือกก่อน
อันนี้กวนตีนอยู่ <laughs> โอเคผมก็ต้องเลือกวินเซนต์
อะไรวะนะ
มาเลติ
มันจะเป็นวินเซนต์นะครับส่วนผมเนี่ยผมจะเล่นเป็นลีโอคารูโซนะครับอย่างคนก็อายุ 36เอาละเล่นกันเล่นกด
ไปกดพร้อมเลย ส่วนตัวผม 43ของจริงอายุเพื่อนเท่ากันแต่ในเกมกูแก่กว่ามึงซะแล้ว
E แล้ว
ไป ไปเริ่มกันเลย ไปกันเลย
ในเกมก็จะมี ผมอาจจะพากย์ไม่เก่งเราจะเน้นแบบว่าสรุปในเรื่องคร่าวๆจากการฟังบทพูดแล้วก็การลองอ่านดู ถ้ามีเวลาอาจจะใส่ซับไตเติล ถ้ามีเวลานะ แต่มันเยอะไม่ได้ครับในเรื่องมันเยอะอาจจะเน้นแบบเล่นดู gameplay เล่นอะไรมากกว่า ไม่ได้แบบ อะไรมาก แน่นอนว่า
เพราะเกมนี้มันก็นานแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เกมในปีก็ลองปีนี้ก็ ต้องลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเป็นแนวไหนนั่นเอง เรื่องมาก็อยู่ฉากหน้าคุก คุกรวย
เพราะตัวผมนั้นจะเป็นคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้
รวย
ส่วน การนินจะเป็นคนที่เคยเล่นมาแล้ว
เคยเล่นมาแล้วครับแล้วก็
มาดูกันว่า ยังน่าสนใจอยู่ไหมี
ม เล่นจบแล้วแหละผมก็พูดตรงๆเนาะแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเผยแพร่แล้วก็ได้ให้มอสคนที่ไม่เคยเล่นมาลองเล่นดู ผมก็อาจจะได้เปรียบนิดนึงตรงที่แบบว่าอาจจะเล่น มาบ้างนะแต่เพราะว่าด้วยความที่สมัยนั้นเล่นตอนเด็ก นะครับมันก็เลยทำให้ในเรื่องอาจจะไม่ได้เก็บมากมายอะไรขนาดนั้นเล่นสนุก วันนี้ก็อาจจะมีการมาเก็บในเรื่องนิดๆหน่อยๆบ้างอย่างเงี้ยสรุป คร่าวๆไปด้วยกันนะครับเอาแรกว่าเรา โง่ไปด้วยกัน แล้วก็รู้พร้อมกัน เกมยังไง
แปลผิดแปลถูกไปด้วยกัน ให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจไปด้วยกันด้วย อย่างน้อยก็ช่วยกันกดไลค์ ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ได้ก็ยิ่งดีครับ แต่ที่สำคัญคือต้องกด Subscribe นะครับ
กด2ทีครับ
กดทีเดียวพอนะครับ
กดอะไรอ่ะ
อย่ากด 2ที กดทีเดียวพอ กด2ทีเดี๋ยวมันจะเป็น unsub
อะไร
ได้
เริ่มมานี่กูอยู่ขวาโอเค นี่กูเป็นเจ้าเก่า
นี่ ซ้าย เอ๊ะลองใช้คีย์บอร์ดใช้ได้ไหม
ก็อะไรอ่ะ กดชิปซ้ายเพื่อจ็อกโอเค
คีย์บอร์ดไม่ได้เลย
เฮ้ย เรานั่งรอเว้ย โอเค นี่ผมก็เป็น มันชื่ออะไรนะ ลีโอ
เร็ว
ลีโอกับวินเซนต์ เร็วเข้าพวกเราไม่ได้เวลาทั้งวันนะเห็นไหมกูกากำลังบอกนะมึงไม่ได้เวลาทั้งวันเนี่ยกูดูดิ ไหนเด็กครับ เฮ้ย เฮ้ยวินเซนต์เนี่ยไอ้เฮียมอส
เฮ้ย <chuckles>
วันนี้มึงไปติดคุกกับกูนี่ว่า เดิ
ตัวไหนวะ
นมาไป
ยังกดวิ่งไม่ได้ยังกดวิ่งไม่ได้ เพราะผมนี่บังคับด้วยจอยนะครับบอกไว้ก่อนเลย
Hey, are you okay?
ส่วน ของการนี่ใช้คีย์บอร์ด
เฮ้ย โอเคไหมมึงต้องการอะไรอ่ะ
ไม่ต้องการอะไร
มี อินเตอร์แลกเลือกตอบได้
Stay strong.
เฮ้ย
You think I'm weak?
แข็งแรงไม่ได้เพื่อนมึงคิดว่ากู อ่อนแอเหรอ
You think I'm a pussy, huh?
ฮะกู เหมือนจิ๋มเหรอฮะ
Well, you're wrong if you do, because I fuck people up. I fuck them up real good. Got that?
มันก็แบบว่า
Yeah,
คำมันแรง
มึงไม่ต้องมาปลอบกูประมาณนั้นมึงไม่ต้องมาปลอบกูไม่ได้เป็นคนอ่อนแอ
good luck.
กูล่อหน้ามึงได้สบายๆเลย
คำมันแรงไปแปลตรงๆไม่ได้
Oh my God, man. This place is bad. It's
นี่มันแย่มาก เลย
really, really bad. I don't know.
มันแย่มากๆมันแย่จริงๆ
I can't survive in here. I don't belong in here, man.
มันบอกว่าตัวมันอ่ะ ไม่ควรมาที่นี่ไอ้ดับบิลองเฮียก็คือมันตัวมันอ่ะไม่ สมควรที่อยู่ที่นี่
Hey, I'm sure you'll be fine.
มึงก็บอกเออ มันก็ไม่เป็นไรมันก็โอเค
You don't get it, man. We're fucked in here.
มึงไม่เข้าใจหรอก
Just try and calm down, okay?
ที่เราตาย แน่ๆ
Worrying about it won't make it easier.
กูนี่ตอบคำถามนี่สวนกระแสทั้งสองคนเลย
มึงก็บอกประมาณว่าตัวมึงอ่ะก็พูดประมาณว่าเฮ้ยไม่ต้องไปห่วงอะไรมากหรอกห่วงไปแม่งก็ทำ เที่ยอะไรไม่ได้ เอาแล้วนั่งทำไมเฮ้ยขี้เกียจรอ
<laughs>
เฮ้ยไป
นั่งใจ
เอากู หาทางอื่นละ
นั่งพักสบายใจเฉิบไง
มึงก็เข้าไปเลยเฮ้ย
เฮ้ยมานี่เข้าไปเร็ว
เปิดรั้วก่อนเว้ย เฮ้ย
ไปคุยอะไรเดี๋ยวเจอ
ต่ออะไรกันวะ เอ้ย
เอาผมบอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้เราจะไม่มีคำหยาบนะครับเราจะพยายามพูดให้ได้สุภาพให้ได้มากที่สุด
หยาบไปแล้ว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 
ใครวะกลัว
กูอะ
อยากกันไหนวะ ไปไปได้แล้ว
ไป ต่อยกันเยอะกูพากไม่ไหวหรอกสองจอยเฮียกูพากฝั่งกูอย่างเดียวดีกว่า สัตว์
ส่วนของกูเดี๋ยวกูพากย์ได้กูพากย์ไปเรื่อยอันไหนผิดกูช่างแม่ง
มึง อ่านแล้วสรุปเอาดีกว่าตามไม่ทันหรอกเราไม่ได้เก่ง
Shit, dude. That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack.
Prison life, man.
I guess you're right, but people fight in here every damn day.
กูแม่ ง
It's way too crazy in this joint.
เออถอดชุดถอดชุด
เรื่องต่อยกันนะอ๋อ เอา ไป
Sleep, eat, fight. I'm afraid you'll have to get used to it.
นอน แดก
Oh man, I can't get used to that.
สู้มึงอย่ากลัวอะไรทั้งนั้น
I can't even fight.
เฮ้ยกูไม่ชิน หรอกกูสู้แม่งไม่
You better learn fast then.
ได้ มึงก็ต้องเรียนรู้ให้ไว
Boy, I'm a dead man.
โอ้กูตายแน่ๆพวก ไอ้นี่ขี้จู่อะเห็นเขาต่อยกันแล้วแม่งป๊อต
โอ้
เฮ้ย
นี่กูเห็นตูดใช่ไหมเนี่ย
ตูดใช่ไหม
นี่กูเห็นตูดใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูยังหายอ่ะตูด อุ้ย ไอ้ตูดฉีดตูดไอ้บอสฉีดตูดเฮ้ยอย่าเฮ้ย
อมตูดเลย
โอ้ นั่นตูดใช่ไหม
<chuckles>
เอ้ยตูดคนคุก
เฮ้ย <chuckles> มันเหมือนจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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 
เฮ้ยแกว่งแกว่งแกว่ง
<chuckles> มันมีอย่างอื่นด้วย
เอ้ ยเอ้
กูพอได้แล้วมั้ง
ยเฮ้ย
Hey, what's up with you?
เฮ้ยไงพวก
Having the best day of my
มึงยังไม่พออีกเหรอไอ้ห่านี่ฉีดอยู่นั่นแหละ
best day ever.
กูวันดีที่สุดในชีวิตเลยดีที่สุดเลยอ๋อกูเหมือนกัน
Really? Mine too. So you got beat up and robbed as well?
เออพอแล้วพอแล้วกูยอมแล้วเว้ย
Yeah, twice. For breakfast. Really?
มึงโดนปล้นเห รอว่าสองครั้งต่อ
Of course not.
วันนะว่า
Who do you take me for?
ไอ้แม่งโม้ไอ้สัตว์ เลยป่ะ
มันต้องรอมึงใช่ไหมเนี่ยมันถึงจะหยุด ฉีดกูเนี่ย
Isn't this enough?
มึงก็ ไม่ต้องรอหรอก
เฮ้ยกูว่ากูพอได้แล้วเฮ้ย
Stand still.
ตรวจแวะตรวจร่างกายหน่อยเฮ้ยก็หันตูดดิ
You're clear.
ฉีดตูดเอ้ยเดี๋ยวกูไปเคลียร์ตูดให้ไหมนะ
อืม
นี่ไง
มาแล้วมาแล้วเออรอมึงเนี่ย
เฮ้ย ผู้คุม
เฮ้
เปิดประตูหน่อย
ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้การเดี๋ยวกูว่ามึงต้องมี เซ็นเซอร์บ้าง แล้วแหละ
ไม่ เรารายการเปิดเผย
เมื่อกี้แม่งมาเป็นลำเลย
ไม่เป็นไรเราคนเถื่อนคนคุกเข้ามา
โอ้โหมาเป็นลำเลยไอ้เหี้ย
กระบอกของคนคุก ตั้งชื่อพาร์ทว่ากระบอกของวินเซนต์
มันชัดไปมันชัดไป
<laughs> ต้องตูดใช่ไหม อุ้ย มีทุกไซส์ครับ
อะไร
เปิดประตูให้แล้วโอเค
เออ มันมีทุกไซส์ไงประเด็นน่ะ
ดีดีดีเกมนี้เรียวๆดีเฮ้ยแล้ว กูไปไหนเนี่ย แล้วก็คุยกันไม่น่าฝั่งนู้นอ่ะ
นี่อยู่ฝั่งกู ป่ะ
My name is Williams,
อุ้ยอุ้ย
and this is my prison.
กูชื่อวิลเลียม เป็นผู้คุมขัง
Questions?
มีคำถามอะไรไหม
Now.
Yeah.
แปลไม่ ถูก
เฮ้
When are we allowed visitors in here?
เราอนุญาตให้คนอื่นคนข้างนอกเข้ามาได้ไหม
จะล่อกูเฉย อ้าวเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยน่าจะล่อกูไปไหนวะ
Any other questions?
อุ้ย ขอดูหน่อยดิ
ใครจะมีคำถามอื่นอีกไหม
ขอ ซุ่มเบิ่งหน่อย
ดี ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่
ขอซุ่มเบิ่งหน่อย
Man, move out. We don't have all day.
และไปได้แล้วไอ้พวกเวร
Go, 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 go!
ไม่มีเวลาทั้งวันนะ
เริ่มวันไหนที่ดีที่นี่
เฮ้ยเดินดีๆดิเห็นหมดแล้ว ดูอยู่ข้างบนเนี่ย เฮ้ยอย่าวนดิอย่าวนดิ
เฮ้ยแม่งเดินนำกูแล้ว
เอ๊ะ ขอดูตู่คุณธรรมหน่อยดิเฮ้ยไอ้หนุ่มเฮ้ย
What's up with you?
ไอ้พวกมึงมานั่งสมาธิเลยนั่งสมาธิไอ้พวก
Meditation.
นั่งสมาธิ เออไป
Come on, get up the stairs.
มาเร็วขึ้นบันไดเร็วเฮ้ย
กูเห็นไข่ไอ้
นั่น
เหี้ยนี่ด้วย
Let's go. Inside. Hey, relax.
กระโปงใช่ไหมน่ะ
I said do it.
กูเห็นไข่ไอ้เหี้ยนี่ด้วย <chuckles>
Go. Take it easy, man.
โถ่เอ้
What's wrong with you?
ย
Close up cell 48.
Keep going, butt cheeks.
ไอ้
ไปได้แล้วไอ้ตูดไก่
บอยแก้มตูดด้วยบัตชิก
Let's go. Get in your cell.
อะไรนึกว่าตูดไก่
เข้าไป
ไปได้แล้วไอ้พวกเวร
เฮ้ยนี่เขียนกระดานหน่อยวันนี้
ใส่ชุดซะ
Another week in this shithole.
เอาเฮ้ย
อืม
สาภาพไปหามึงเฉย
ตัดมาตรงกูแล้ว
Close up 49.
ปิดประตู49
ประตูห้อง9
Took you long enough.
ลูกพากพร้อมกันอีก
อะไรล่ะ
เฮ้ยกันรออีกดาบ
แปลว่าอะไร
อ่านทันแต่แปลไม่ทัน
ใช้เวลาให้เพียงพอนะใช้เวลาไม่พอแบบเทคเยอะเหมือนคล้ายๆแบบ
Hey, Leo.
ใช้เวลานานอะไรเงี้ยกูแปลไม่ทันละ
What? Someone wants to talk to you.
เฮ้ยลีโอมีคนอยากคุยกับมึงอ่ะ
Yeah? Who?
ฮะใคร
ใคร
I don't know, man. It's over there.
ไม่รู้ ว่ะแม่งอยู่นู่นอ่ะ
That's all I know.
เนี่ยที่สิ่งที่กูรู้ทั้งหมดอ่ะรู้แค่นี้แหละ ใครมันอยากคุยกับกูวะ
อืม
มาเด้
กูอะ
กูมาจะมวยอะไรเข้ามามาเด้
กูแน่
แต่ว่ากดคลิกขวาเพื่อ อยู่ใกล้ๆจุดสนใจอ๋อนี่ นั่งซึมเฮียอะไรวะข้างล่างอ่ะไอเด็กใหม่ กูโบกแม่งเลยนี่ เอ้ย
ก็กดอยู่เนี่ย
นู่นของมึงอ่ะเฮ้ยมองมาเด็กใหม่ เฮ้ย
กูกดตลอดอยู่เนี่ยจ๊อกจ๊อกเนี่ยอ๋อกูต้องกดจ๊อกตรงนี้
กดจ็อกกดเข้าไปเฮ้ยดึงข้อโชว์ดิ โอ้กระจอกใครคุยกูวะ
ภาพเดียวอ่ะ ของจริง กูเซียนวิดพื้นอยู่แล้ว
What do you want? This is a private conversation.
ต้อง
1
การให้ มันบท
Go away and mind your own business.
2 3 4 5 6
Did you just tell me what to do?
7
And what are you gonna do about it?
8
Stand up and I'll show you.
9
Look, we want no trouble, okay?
10 เออ อ่ะ
ต้องพาก
Yeah?
พอละแหก
อะไรไม่ต้องพากกันแล้วมาฮึบฮึบฮึบ
Then tell that to your boyfriend.
ฮึบอยู่นั่นน่ะ
Okay, I will.
ไปว่ะ นั่งเศร้าเลยวะ
ไป
ทางมันไป
แล้วก็
What the hell are these guys up?
อะไรเฮ้ยเอ้าแล้วเขาทำอะไรกันอ่ะ
1 2
อ๋อติดคออะไรปล่อยมันไป ฮึบ
4
ใครจะคุยกับกูเอาเฮ้ย
5
Let me go!
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วย ด้วย
There you are.
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เดี๋ยวนะ
It's time to...
อ๋อเดี๋ยวเวลาเล่นแล้ว อุ๊ยไอ้เหี้ยเฮ้ยหมา
เวลาจ่ายแล้วเหรอ
หมู
The fuck do you want?
ต้องการอะไร วะ
It's not about what I want.
ไม่ใช่เรื่องที่กูต้องการ
It's about what Harvey wants.
แต่เป็นเรื่องที่ฮาวิต้องการ
That piece of shit better be happy he's on the outside.
ไอ้เหี้ยนั่นนะมันจะดีนะถ้ามึงอยู่ข้างนอกกัน นะ
He might be on the outside,
มันอาจจะอยู่ข้าง นอกนะแต่มันก็ให้เงินกูดี
but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you.
และ แน่นอนว่ามันจะจ่ายให้กูอย่างงามถ้ากู
And I don't really like you.
ได้ฆ่ามึงกูก็ไม่ค่อยชอบมึงอยู่แล้ว
So it's a win-win situation for me.
ไม่ก็เป็น win-win แน่นอนอ่ะ
Yeah.
เอ้ย win-win situation เหรอสถานการณ์ win-win เหรอมาได้ หมามู่อ่ะ หมามาดิ
แต่ตัวกูต้องวิ่งเข้าไปต่อยแน่เลย
เด็กใหม่ไป
นั่นไงกูว่าแล้วไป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 โอ้โห
มาเด็กใหม่ช่วยหน่อยเว้ยอ้าว รอเลย
ไอ้กาเข้าตัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
อื้ออื้อลูกชิ้นดีอื้อลูกชิ้นดี
กดให้ทันกดให้ทัน
แรงแรง
วายปั๊บโอ้โห โอ้โหสโลโอ้โห โอ้มาถึงกูโดนเลยโอ้ย
ตามมึงแล้วเอาตั้งหักแล้วเอา อื้อ
ซัด
อื้ออื้อ
พบหลบ
ไอ้ยา
ซัด
ไอ้ยา อื้ออื้อ
เฮ้ยอย่าช้าเฮ้ยอย่าช้าเฮ้ย
เคาน์เตอร์ ต่อยต่อยต่อย
แอนิเมชันไม่ต่อเนื่อง ไม่ใช่ไม่ต่อเนื่อง หุ้ย เอ้ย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 เอ้
อืม อืม
ย มาเด้มึงอ่ะมึงอ่ะ ซ้ายซ้ายซ้ายผลักกูอีก
เอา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 
หลบหลบปุ๊บซ้ายซ้าย เฮ้ยอย่าผลักกูเอ้ยมึงใครเนี่ย
เอาเอาเอา
แย็บ
อื้อ
ต่อยต่อย
อื้อ อื้อ
โอ้โหดิจิตอลเก่งอย่างไวะไอ้เฮียมึงไม่โดนต่อยบ้างไงวะ
ไม่โดนเลย <chuckles> มึงก็หักอยู่คนเดียว
เอาเฮ้ยเฮียอะไรกูเฮ้ยมาหากูแล้ว หลบ สมูทตี้เพราะก็เล่นมาก่อน ผู้คุม กว่าจะมาเฮีย
ปี๊ด
กดมาหลายหมัดแล้วเนี่ย
ปี๊ดปี๊ดปี๊ด <coughs> ผู้คุมแม่งมาช้าหน่อย
มึงเจ็บอะไรมึงเจ็บอะไรกูอยากรู้โดนอะไร
โดนผลักไงโดนผลักผลักช่วงแรก
Order! Break it up before I put you all in solitary.
คำสั่ง หยุดเดี๋ยวนี้ไม่ว่ากูจะพามึงเข้าห้องขัง
You better watch your back.
ไปแล้ว
หลังให้ดีๆล่ะ
Yeah.
หลังดีๆที่อะไร
มาก็ดั้งหักเลย
Stay the hell away from me.
ออกไปห่างๆกูนะเข้าใจไหมไอ้เหี้ยมอสไอ้สัตว์
ห่วย
เฮ้ยคุยดี
บอกจะไม่เป็นคำหยาบ <coughs>
สไตล์ดิบเถื่อนอยู่แล้ว
เอาสไตล์ลูกทุ่ง <coughs> แย่งกันพากย์
แต่ว่าแดกข้าวกูโดนโอ้โหเฮ้ยฉากในฝัน กูนึกว่า2544
อืม
Here you go.
เอาไป
Here we go
Come on, I don't got all day.
เร็วกูไปร้านทั้งวัน
Thanks.
โอเค
อืม
Yeah.
ขอบใจ
เอชน
Next.
ต่อไป
อ้าวต่อไป พากย์พร้อมกูอีก
มึงพลาดตัวนี้ไปแล้วกันอย่างเงี้ยจบ มาแล้วสินะ
อะไรกูพากย์ไม่ถูกมึงก็เติมแล้วกัน ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจพร้อมกัน
กูพากมั่วด้วย
อืม เติมไปเรื่อยแหละเดี๋ยวมึงก็เติมสิ่งที่ถูกให้ได้แล้วกันให้กูด้วยแล้วกัน
ข้าวก็เพิ่งแดก เฮ้ยอย่าขวางดิเฮ้ย
กูนั่งก่อนแล้ว
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ
How about you two lovebirds have a chat somewhere else?
คู่รัก ทั้งสองคนเนี่ยมึงไปคุยที่อื่นได้ไหมกูจะไปแดก
I want to eat. Hey,
เฮ้ย
is someone talking?
ใครพูดอะไรวะ
No? I don't hear anyone.
กูไม่ได้ยินอะไรเลยอ้าวกวนส้นตีนเหรอกวนส้นตีนเหรอ
Me neither.
ตบแม่งเลยได้ยินกูไหม
What the hell are you doing?
เฮ้ยมึงทำแล้วตบอีกทีเอาดิ
ตบหน้าเฉยเลยกูนั่งกินสบายใจเฉิบ
ไปซะพวกมึงอ่ะไอ้แม่งก็ทั้งตีน
งำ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 
เจ็บเถื่อนอยู่แล้ว เจ็บเถื่อนอยู่แล้ว
งำงำงำอร่อย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮียกะเพรากล่อง
Is that it? Yeah.
แค่นี้เหรอวะ
This is
มึงคิดอะไรอ่ะฮะ
restaurant.
เป็นภัตตาคารเหรอ เฮ้ยอะไรเฮ้ย วิมีมีดเย้า อาจารย์ อาจารย์ใช้มีด อาจารย์โกง มึงวิ่งไปไหนเล่าเอากูก่อน
<chuckles>
เฮียวิ่งอยู่นั่นแหละ
กดผิด <chuckles>
อุ้ย โดนเสือก ต่างคนต่างเสือกมา ปาไปเลย
โดนกูแล้วมั้งน่ะ
เพื่อ ไอ้ไถไปเลยเฮียเก่งนักรับหลังเนี่ย
หัวแตกไป อื้อโอ้เอาไปดิ
วิอาจารย์
โอ้โฮมีดตัว
เอ้ย เฮ้ยหยิบมีด
เฮ้ยเอานี่ไป
โอ้โหเฮียยากระหนังเฮียกูนึกว่าได้เฉินหลง แล้วยังไงอะถอยถอยถอยเร็ว อย่าฆ่ากู เฮ้ยอีกซ้าย ปาใส่
อืมกูโดนก่อน
ร้อนๆเลย จะไปไหนมึงยุ่งกูหรอก ปาไปก่อน
<clears throat>
มึงวิ่งหนีได้นะแต่มึงแอบกูไม่ได้ถึงมึงไอ้เหี้ย มาให้กูแทงวันนี้
ใช่โยนโยนโยนใส่หน้านี่
ไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
ก็มาดิไอ้เหม่งอ้าว
เฮ้ย ขาเต็มมูแล้ว โอ้ย อาจารย์ใช้มีด อาจารย์ อุ้ยอุ้ยลุมอุ้ย
อ้าวกูโดนต่อยแล้วกูโดนซ้อมแล้ว
เฮ้ยอย่า อาจารย์กูโกงโอ้ยแม่งเอ้ย
อ้าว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 
อ้าวอ้าว
อ้าวรอผู้คุมเสียแล้ว
มีไม่กับ มาเดมาเด อุ้ย
อืม
อุ้ย อุ้ย
แม่งแทงผู้คุมเลย
โอ้ ฆ่าผู้คุมเหรอบ้าปะเนี่ย
เออมึงติดคุกยาวมึงบอกเลย จะมันอยู่แดน8แล้วมึงโดนแล้วไอ้พวกนี้มันสุลิง ใครไม่ปิดเสียงวะไอ้สัตว์กูเนี่ยไง
โดนสู้หลิงเลยเป็นไงล่ะ โดนสู้หลิงเลย ซอครับ
Shit.
ผมโดน
แม่งเอ๊ย
ฟันครับ
Don't you have worse things to worry about in here?
มันไม่ใช่เรื่องแย่ที่สุดหรอกที่จะห่วงใน ที่นี่ก็แค่ระวังตัวไว้นะครับ โอ้ย โอ้ เจ็บไอ้เหี้ยแหม
Be all right.
สัตว์อ่อยเกิน
มึงไม่เป็นไรหรอก
Lay down and rest for a while.
มึงแค่นอนพักสักหน่อยก็หาย
Yeah.
ขอบคุณครับ
อ่อยจริง
เฮ้ย <coughs> เฮียซ่อมไฟว่ะมันต้องมีอะไรแน่ซูมไปทางนู้น
โอเคกลัวเลยดิ
ซากุไร
ซากุไรซะแล้ว
นอนแม่งเลย
<coughs>
Hey.
เฮ้ย
Hey.
ไอ้วินเซนต์กูนอนเป็นผักเลย
เฮ้ย ไอ้มอส กูลีโอไอ้กูกันเอง
Vincent.
กูมอสวินเซนต์
Thanks.
เฮ้ยขอฟังนะขอบใจมาก
Don't mention
เอออย่าคิดมากเลย เราไม่ชนิด
I mean it, man.
ไอ้กูบอกคันนั้นจริงนะ เว้ย
What's your beef with that guy anyway?
มึงมีปัญหาอะไรกับ มันนะ
Let's just say it's a long story.
เรื่องนาน ไปแล้ว
But don't worry about him.
แต่ไม่ต้องห่วงหรอก
He's out of the picture now.
มัน
Could you do me a favor?
ห่างไปแล้ว
Like what?
มึงทำอะไรเพื่อ กูหน่อยได้ไหม
There's something I need.
กูมีบางอย่างที่กูต้องการ
What's that exactly?
อะไรล่ะ
Nothing, man.
ไม่มี
It's simple.
ง่ายๆอ่ะ
I just need you to watch my back while I get it, that's all.
กูต้อง การให้มึงดูหลังให้กูหน่อยแค่นั้นเอง
กูจะไม่ต้องพูดอะไรแล้วตอนนี้
Not interested.
โทษนะไม่ สนใจ ว่ะ
You know what? Fuck it. I'll do it myself.
เออมึงอย่าช่างมันกูทำเองก็ได้ วะ
Wait, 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 wait.
เอ้ยเดี๋ยว
What? You can't just walk out of here.
อะไร มึงออกไปง่ายๆไม่ได้นะ
Of course I can.
ทำไมกูออกไม่ได้ไหม
We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice.
แล้วกูมีทางเลือกเห รอ
All right, I'll help you.
กูช่วยก็ได้
โอเคโอเคกูช่วยมึงก็ได้กูช่วยมึงก็ได้
Just don't get caught.
อย่าให้โดนจับแล้วกัน
อืม
Okay. Keep your eyes sharp.
โอเค
Yeah.
มองดีๆล่ะอย่า
อ๋อนี่กูต้องมองให้มึงใช่ไหมถ้าพูดอย่างเงี้ย
มึงต้อง
Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her.
โอเค มึงเรียกพยาบาลเลยกดเรียกพยาบาลดิ กูนอนก่อนลืม
<chuckles>
โอ้ยปวดหลัง
หมอช่วยหน่อยหมอ
โอ้ ยผมโดนแทง
ผมปวดช่วงเอวอะหมอแต่ช่วงเอวข้างหน้านะหมอไม่ใช่ข้างหลัง
What can I do for you?
ไปละ
I got a sore throat.
เจ็บคอนะครับ
เออไม่ทราบว่าผมขอน้ำหน่อยได้ไหมครับ
เจ็บ
That guy. Thanks.
คอเจ็บคอ
นะครับ
ซอโทนเจ็บคอ
<unintelligible>
All right.
เฮ้ยเฮียรีบส่งกาแฟดิ โอ้โหชงนานซะด้วย ไป
Here you go.
นี่เอา ไป
I hope I'm not bothering you.
Of course not. It's my job.
เกือบแล้วกู
โอ้นี่มันจานของฉันเอง
มันบอกว่า มันบอกขอบคุณนะบอกไม่เป็นไรเป็นงานของฉันเอง
So, how did you end up working in a prison?
I've lived in the
มึงมาทำงาน ใน
จานของ
black my whole life,
อ้าว
เอ้า
so it just kind of made sense.
เพิ่งเห็น
เฮีย
ปัดแก้วแตกเลย
ไม่ทำ ทะลึ่งวะ
You look a bit pale.
เออ
กูทำไงอ่ะ
Something wrong?
No,
Something about that guard.
โอ้ดูเหมือนว่า
nothing's wrong.
มันจะมีปัญหาโอ้แก้วน้ำแตกไปแล้วอ๋อไม่เป็นไรโอ้โฮ
I'm fine.
เฮ้ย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 ข้างหลังข้างหลังเคาะดิเคาะเคาะเคาะ
หมอมึงนั่ง นั่งได้ทุเรศมาก
ไปแล้วกู
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ไปแล้ว
เห็นไหมเนี่ยมันโดนตัวกูเนี่ย
ขโมยเก็บโจ้แอบครับเนียนมันเนียนได้ยังไงก่อน
นี่ของจริงนี่คือมึงตาถั่วแล้วเนี่ย
เห็นแล้วแหละเมื่อกี้กูไม่รู้สึกไงว่าอย่าตีนแมว ไงต่อ
Gonna need soap. Better head to the
หาสบู่เฉยไปห้องน้ำโอเคไป
Anything else?
ต้องการอะไรอีกไหม
ไปละกูกลับนอนก่อนกลับเตียงนอน
เออ เออพอดี
ไปละ
I'm really hungry. Could you get me some more food, please?
ผมหิวมากๆเลยครับ หวังว่าคุณจะเอาอาหารอะไรสักอย่างมาให้ผมได้ไหมครับ
You were just served.
มึงเพิ่งให้ไป <coughs> กูนอนละ
อาไม่ทันเผาแล้วมึงหิวด้วย
โอเคได้ละ หลับแม่งเลย เฮ้ย
ฮั่นแน่
โดดแล้ว เอ้ย เอาซิ่วมาทำอะไรวะ
ตะไบ
เฮ้ยทำอะไร
เฮ้ย
ไม่มีอะไรครับ
Yeah, sure.
ไปเถอะเออครับผม ฮาฟูอะไรวะอ๋อซ่อนข้างนอก
ซ่อนตะไบไว้ข้างนอกไง
ซิ่วเปล่าตะไบ
สบาย
ไปตะไบนาง
ตะบังไง
โอเค ย้อนกลับมาที่นี่อีกแล้ว
จดโน้ตจดโน้ต
วันนี้บนเล่น69ล่าง32ซื้อบนล่างฮะ
เล่นหวย อืมมึงเล่นหวยในคุกเลยเหรอ
10 10 คูณ 10
อืม
บนล่าง3 ตัวเอา1 2 3
เล่นหวยในคุกแล้ว
So,
เฮ้ย
what's your plan?
แล้ว แผนอะไรต่อล่ะ
Excuse me?
อะไรนะครับ
I know what you're up to.
ฉันอยากรู้ว่าแกมีแผนอะไร ต่อ
I don't know what you're talking about.
ไม่รู้หรอกคุณพูดอะไร
Come on now.
ไม่เอาน่า
<sighs>
และลุกหนี
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
เฮ้ย กูขอบคุณ มากที่มึงช่วย กูอ่ะแต่มึงก็ต้องถอยออกไปจากเรื่องนี้
Hey,
What?
เฮ้ย
อะไร
I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
ทำไม
Yeah?
มึงแปลให้กูก่อนดิ
บอกมึงบอกว่า
Not my problem.
Just offering my help here.
กูก็ มี
Hey, you know what? I don't need your help.
เหตุผล ที่กูจะต้องหนีออกจากคุก
I can handle myself.
เหมือนกัน
Yeah? Like you did in the infirmary back there?
เหรอเหมือนที่มึงทำอยู่ที่ห้
You trying to be funny?
องพยาบาลเหรอนี่มึงแกล้งกูปะ
No,
เนี่ย
I'm not.
ฮะ
Listen,
ไม่อะฟังนะ
I'm pretty much in on this.
กูจริงจังมาก
Just trying to make you understand that you could really use my help.
อยากให้มึง เข้าใจว่า มึงต้องการความช่วยเหลือจากกู
Like I said,
เหมือนที่กู บอก
I can handle myself.
กูดูแลตัวเองได้
What about Harvey then?
ฮึ
แล้วไอ้ฮาวี่ล่ะ หืม
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่พวกกวนตีน
ฮะ
The fuck do you know about Harvey?
มึงรู้ได้ไงว่า เรื่องฮาวี่ฮะมึงคุยกับ
Who you been talking to?
ใคร
The walls are thin in here.
Am I supposed to believe that?
ให้กูเชื่อหรือ ไง
Let's just say that you and me have something in common.
เอาเป็นว่ามึงกับ กูมีเรื่องที่เหมือนกันเราต้องการให้แม่งตายเหมือนกัน
We both want him dead.
เวนรู้ได้ไงวะ
You don't know shit about me, man.
กูมีสายสืบไง
มึงไม่รู้เรื่องกูสักอย่างหรอก
Maybe not.
อาจจะ ไม่
But Harvey killed someone very close to me.
<coughs> แต่ฮาวี่เนี่ยฆ่าคนสำคัญ ของกูไป
With or without you, I'm going after him.
โดย มีหรือไม่มีมึงกูก็ต้องไปฆ่ามัน อยู่ดี
But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together.
แต่กู แน่ใจว่า โอกาสอะ
And you know that.
จะมีเยอะขึ้นถ้ามึงกับกูร่วมมือกันแล้วมึงก็รู้ เรื่องแม่งดี เข้าใจไหมเรื่องไหนอ่ะฮะอีสัตว์เดี๋ยวกูล่อแม่งเลย
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
อีเหี้ยมอส
ข้างหลังข้างหลังแลบโย่แลบโย่อยู่อะ
ไม่คุยกับมึงหรอก
ไอ้มองพวกมันคุยอะไรกันวะ
ไปกว่า อยากได้ GTR
อืมอีกอย่างได้ GTR <chuckles>
โอเคข้ามาตอนคืน
เรื่องกำลังเจ้มจ้น
วันนี้
ตัดมาที่ห้องของรีโอ
ธนูทวยต่างหากแล้ว
กำลัง
กูชื่อธนูทวย
คุ้นคิด ธนูทวยดั้งโด่งไว้จอน
ตีเสริมดั้งมา
อืม
<coughs> เฮ้ย
จะอยู่ห้องข้างกันอีก
เดี๋ยวเข้าไปหน้ารวมกูแปลงเฮ้ยว่าไง
อะไร เฮ้ย
It's my plan,
แผนกู
and I decide what goes down.
<coughs> แล้วกูจะเป็นคนเลือก เองว่าทำอะไรเข้าใจไหมเออ
You got that? Sure.
Whatever you say.
เฮ้ย
มึงว่าไงกูว่างั้นอ่ะ
ยังไงมาเลย
กูบอกความจริงๆนะเว้ย
You fuck this up, I'll kill you myself.
ถ้ามึงทำเรื่องนี้พังกูจะฆ่ามึงให้ได้เลยแหละ
Yeah, I get it.
เออกูรู้
So what's your plan?
มึงมีแผนอะไรล่ะ
You'll know soon enough.
เดี๋ยวมึงก็รู้เร็วๆนี้แหละ
อ๋อได้อยู่ห้องเดียวกันเฉยเลยข้างๆกัน
คนบ้านใกล้กัน เอาเวยเอา
A Way Out ให้เสียงภาษาไทยโดย
ถ้าดูถวยคงคุงทอง
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ให้ภาคเสียงโดย สองเพื่อนพ้องร้องอะไรเอาย้อนมาเลยถึงนี่เลยอ่ะหน้าต้นเรื่องเฮ้ยลีโอ
Hey, Leo, you didn't really have an escape plan, did you?
มึงไม่ได้มี แผนหนีจริงๆใช่ไหมฮะ
What are you talking about?
มึงพูดว่า ไง
Of course I did.
กูมีสิทำไมกูจะไม่มี
You had an idea, I'll give you that.
มึงมี ความคิดกูยอมรับเลย นะ
I got you out, didn't I?
แต่กูก็พามึงออกมาได้ไม่ใช่เหรอ
What do you mean you got me out?
มึงหมายความ ว่าไงมึงพากูออก มา
We got out together.
เราออกมาได้ด้วยกัน
Yeah, sure.
เอ อโอเค
But if it wasn't for me,
แต่ไม่ใช่กู เดี๋ยวมึงก็คงอยู่ในนั้นแหละ
you'd still be in there.
Don't forget I saved your ass.
อย่าลืมนะกูช่วยชีวิตมึงไว้นะ
Twice.
2 รอบ
I don't know about that saving my ass part,
กูไม่รู้หรอกคำว่าช่วย ชีวิต เนี่ยแต่กูจะบอกอะไรมึง
but I'll give you this. You did help out.
ให้นะ มึงก็ช่วยแหละ
A little bit.
นิดนึง
Vincent,
วินเซนต์
a little bit.
นิดเดียว
Right.
โอเค มึงก็ต้องตีนเป็นลีโออ่ะ
อืม
จริง โอเคตัดมา
ฟังจาก ฟังจากที่มึงแปลเนี่ยโอ้ยมันตีนสุด
ทั้งตีนทั้งตีนอยู่ที่เสียง
Fred,
<coughs> เฮ้ยเฟ ส
got a minute?
มีเวลาไหมเฟสเฟ่
ๆไม่เวลาแล้ว
Be right back, guys.
เฮ้ยกูมาได้เพื่อน
What's up, Leo?
มีอะไรลีโอ
I need to get up on that roof.
กูต้องไปบนหลังคามึง
Can you make it happen?
It's gonna cost you.
ทำให้เกิดขึ้นได้ ไหม มึงก็มีราคานะมึงก็รู้กูดีเด่นเรื่องนี้อยู่
You know I'm good for it.
แล้ว
Just get me up there.
แค่พากูขึ้นไปเอาไปซะ20 บาท
อืม
มาเอา
20 บาทพอแล้วในคุกอะ
มาเอาตะไบนี่หว่าพอ20 บาทอะซื้อมาม่าได้4
อืม
ซอง
อืม
มาละ
ไม่มาม่าซองละ 7 บาทแล้ว
เฮ้ยเฟส
All good. What do you want?
ไง ต้องการ อะไร
Got a couple of workers here.
โอเคผมมีทีม งานนะมาช่วยนะ
Need to change the scenery. Ah, sorry. We're full.
โอ้ เราเต็มแล้วนะ
โอ้
Sure, we could figure something out, right?
แน่นอนว่าเราน่าจะหาทางออกกันได้นะ
Guess we could use a few extra hands around here.
เราน่าจะมีคนช่วยสักคนสองคนนะไป20 บาทกู
อืมเหลี่ยมนี่หว่า
จ้า
อย่ามาต่อยทางข้างบน
Hurry up.
เอาเร็วเร็วนะผม
We don't have all day.
ไม่มีเวลาทั้งวัน
I'll be waiting right here.
กูจะรออยู่นี่
Hey,
เฮ้ย
see up there?
มึงเห็นข้างบนไหม
Yeah, we need to get up there somehow.
เห็น ต้องขึ้นไปยังไงก็ได้ทำไงก็ได้ขึ้นไป
All right.
เอาละครับก็สำหรับวันนี้ part แรกก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
Should probably not walk on this.
มัน
<chuckles>
วันนี้เราก็ได้เล่นกันแบบจึงปังเติมเต็มกัน
Oh, this shit is everywhere.
สำหรับตอนนี้นะครับแล้ว ไอ้มอสมึงไปเหยียบอะไรของเขาน่ะเขากำลังทาสีอยู่
<chuckles> ก็ระหว่างพูดกูก็เดินของกูไปเรื่อยไง
เอาละครับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน
นี่
นะครับไม่ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็
Ah,
ไว้เจอ
not again.
เอา
<chuckles> กูจะให้เข้ากล้องมึง
Ah, should probably not.
ไอ้ไปยืนเหยียบอีก
มาเลย สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็นั่นฝั่งกล้องกูมึงอยู่กล้องนี้
Boys, we don't have all day.
เดี๋ยวก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ รับชมกันต่อไปได้นะครับแต่วันนี้ลาทุกคนไปก่อน
<chuckles>
สวัสดีครับ
ดีครับ